พิมลดาขอ add friend เขา ข้อความแรกเริ่มจากคำว่าขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วค่อยๆ กลายเป็นการพูดคุยเรื่องงานดอย เรื่องกาแฟ เรื่องฝัน พิพัฒน์ไม่เคยคิดว่าจะได้คุยกับหญิงสาวที่โลกไกลขนาดนั้น แต่เธอคุยกับเขาอย่างจริงใจ ไม่มีท่าทีถือตัว ไม่มีความต่างฐานะมากั้น จากวันหนึ่งเป็นทุกวัน จากคำถามสั้นๆ เป็นบทสนทนายาวๆ จากคนแปลกหน้ากลายเป็นคนที่คิดถึงเมื่อไม่ได้คุยกัน แต่แล้วความลับก็ไม่มีอยู่บนโลกใบนี้เฮียสิงห์เห็นว่าลูกสาวคุยกับเด็กส่งของบนดอย วันหนึ่ง หลังจากพิมลาเดินเข้าไปในสำนักงานเฮียก็เดินมาหาพิพัฒน์ด้วยสีหน้าเย็นชา นี่แกคิดอะไรอยู่ คิดว่าตัวเองจะขึ้นมาเป็นเขยโรงงานร้อยล้านเหรอ เสียงเฮียเหมือนค้อนหนักๆตีลงกลางอก พิพัฒน์ก้มหน้าไม่กล้าสบตา แต่ไม่ได้เพราะยอมแพ้ เขาเพียงเคารพผู้ใหญ่ เฮียพูดอีก ของที่เอามาไม่พอแม้แต่จะซื้อล้อรถของลูกสาวฉันด้วยซ้ำ อย่าหลงคิดว่าใครเขาจะมองแกสูงขึ้นเพราะความดีเล็กๆ น้อยๆ ประโยคนั้นเจ็บ แต่พิพัฒน์กลับยืนอย่างมั่นคง เพราะเขารู้ว่าความจนไม่ใช่เรื่องน่าอาย และไม่มีเหตุผลที่จะเลิกเป็นคนดีเพียงเพราะถูกดูถูก แม้เฮียไม่ยอมรับแต่พิมลดายังคุยกับเขาเหมือนเดิม เธอยิ้มให้เขา ปลอบใจเขา ให้กำลังใจเขา บอกเขาว่าถ้าคนเราจะมองกันต้องมองกันที่หัวใจ ไม่ใช่กระเป๋าสตางค์